เรียนท่านประธานและคณะกรรมการคัดเลือกและตัดสินศูนย์การเรียนรู้ Co Learning Space ดีเด่น ปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองมหาสารคาม สถานที่ตั้ง ถนนศรีสวัสดิ์ดำเนินตำบลตลาดอำเภอเมืองมหาสารคาม เปิดให้บริการเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2556 บริหารงานโดยนางวิมลรัตน์จันยาง ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอวาปีปทุม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองมหาสารคาม มีบุคลากรปฏิบัติงานจำนวน 3 ราย เกณฑ์การคัดเลือกและตัดสินศูนย์การเรียนรู้ Co Learning Space ดีเด่นมีดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การประชาสัมพันธ์ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองมหาสารคาม มีการประชาสัมพันธ์ การจัดกิจกรรมของศูนย์การเรียนรู้ Co Learning Space อย่างต่อเนื่อง และมีช่องทางการประชาสัมพันธ์ที่หลากหลาย ทั้งระบบออนไลน์และออนไซต์ โดยมีรูปแบบและเทคนิควิธีการประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจ ได้แก่ ประชาสัมพันธ์ผ่านวิทยุกระจายเสียงชุมชน โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษา ซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการวิทยุ สร้างนวัตกรรมในการเข้าถึงอย่างง่าย ผ่านแอปพลิเคชัน ห้องสมุดมือถือ Line OA กลุ่ม LINE เพจ Facebook ระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ LRLS จดหมายข่าว อินโฟกราฟิก ป้ายประชาสัมพันธ์ หรือในช่วงจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องสมุดเป็นต้น องค์ประกอบที่ 2 ลักษณะทางกายภาพ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองมหาสารคาม มีการแบ่งโซนต่างๆ ตามความเหมาะสม ในการบริหารจัดการพื้นที่การเรียนรู้ร่วมกัน ได้แก่ โซนพักผ่อน โซนกาแฟและเครื่องดื่ม โซนห้อง ICT โซนห้องเด็ก โซนห้องดูหนังฟังเพลง โซนมุมสุขภาพ โซนมุมมสท โซนมุมนวนิยาย โซนมุมหนังสือแบบเรียน โซนกิจกรรม โซนห้องอาเซียนศึกษา โซนศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา โซนห้องประชุมขนาดเล็ก โซนห้องมูลมังอีสาน โซนห้องเฉลิมพระเกียรติ เป็นต้น ห้องสมุดมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีสภาพแวดล้อมความสะอาด ความร่มรื่นและสะดวก มีการตกแต่งต้นไม้และเครื่องใช้จากโซเชียล และมีการจัดแสดงหนังสือต่างๆ ซึ่งเป็นระบบและเครื่องแต่งกายในการสืบค้นข้อมูลได้ง่าย มีพื้นที่สำหรับการแสดงข้อมูลสดและปล่อยเป็นสัดส่วนและสะดวกต่อการเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 3 การให้บริการ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเเนื้อหาสำคัญ มีการให้บริการเชิญชวนความรู้ และรูปแบบออนไลน์ ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านในโรงเรียน การจัดทำนิทานไฮเทคสาระความรู้วันสำคัญ ระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ห้องสมุดมือถือ ร่วมกับโรงเรียนได้ แก่ รูปแบบออนไลน์ได้แก่ การจัดนิทรรศการความรู้ในวันสำคัญ ผ่านบอร์ดนิทรรศการ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในวงครอบครัวและภายนอกห้องสมุดเป็นต้น ห้องสมุดมีการให้บริการคอมพิวเตอร์จำนวน 14 เครื่อง และแท็บเล็ตจำนวน 3 เครื่อง พร้อมทั้งมีการให้บริการระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตฟรีสำหรับให้บริการสืบค้นข้อมูล มีระบบการให้บริการที่อำนวยความสะดวก รวดเร็วและทันสมัย มีการให้บริการหนังสือและสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่หลากหลายทันสมัย ตรงกับความต้องการของผู้รับบริการ โดยการสำรวจความต้องการทุกครั้งก่อนจัดหาหนังสือเข้ามาให้บริการในห้องสมุด พร้อมทั้งมีการให้บริการห้องสมุดเคลื่อนที่ เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านและการเรียนรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมาย ประชาชนทุกช่วงวัย อย่างครอบคลุมและทั่วถึง โดยผ่านกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สร้างสุขสนุกกับนิทานเคลื่อนที่สำหรับเด็กในชุมชน กิจกรรมครอบครัวและการอ่านเคลื่อนที่ ร่วมกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.แวงน่าง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สำหรับผู้สูงวัยในชุมชน กิจกรรมชุมชนรักการอ่าน กิจกรรม Book Delivery ส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหนังสือสนุกปลุกสมองสำหรับเด็กป่วยในโรงพยาบาลเป็นต้น องค์ประกอบที่ 4 การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ก่อนจัดกิจกรรมทุกครั้ง ห้องสมุดมีการสำรวจความต้องการของกลุ่มเป้าหมายร่วมกับครูกศน.ตำบล และครูศูนย์การเรียนชุมชน โดยมีการกำหนดแผนการจัดกิจกรรม เพื่อเสนอต่อผู้บริหารสถานศึกษา ให้อนุมัติทุกครั้ง โดยการจัดกิจกรรมให้ครอบคลุมและทั่วถึงทุกช่วงวัย โดยรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ โดยวิธีการที่เหมาะสม เช่น สำหรับเด็กก่อนวัยเรียนจะฝึกทักษะการอ่าน ด้วยการเล่านิทานเสริมสร้างคุณธรรม ผ่านการอ่านและสะกดคำ พร้อมทั้งจัดทำโรงละครหุ่นมือ ประกอบการเล่านิทาน อีกทั้งยังมีการฝึกทักษะความคิดสร้างสรรค์ ในการออกแบบของเล่นให้สอดคล้องกับนิทานที่เล่า เช่น หนูน้อยหมวกแดง ซึ่งจะมีการฝึกทักษะการพับผ้าขนหนูเป็นรูปสุนัขจิ้งจอก ให้เป็นของเล่นสำหรับเด็กเป็นต้น พร้อมทั้งมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ มีการประเมินผลการจัดกิจกรรม และสรุปผลการจัดกิจกรรมหลังเสร็จสิ้นโครงการทุกครั้ง องค์ประกอบที่ 5 มี Best Practice และสามารถต่อยอดเป็นนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ผลงานด้านการพัฒนากิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้เป็น Best Practice และสามารถต่อยอดเป็นนวัตกรรมของห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองมหาสารคาม คือการพัฒนาประสิทธิภาพ รูปแบบการให้บริการของห้องสมุดให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ สู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Public Learning Space and Co-Learning Space ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้วยห้องสมุด AR ห้องสมุดมือถือ Mobile Library หนังสือเสียง Audio Book ตะกร้า QR Code ส่งเสริมการอ่านสมุนไพรในครัว สมุดจิ๋ว QR Code สมุดโน้ต AR บิงโกเรียนรู้ภัยจากสื่อสังคมออนไลน์ คาโฮสเรียนรู้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยเป็นต้น องค์ประกอบที่ 6 ผู้รับบริการและผู้เข้าร่วมกิจกรรม จำนวนผู้รับบริการและผู้เข้าร่วมกิจกรรม เปรียบเทียบกับเป้าหมายที่กำหนด การให้บริการของห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองมหาสารคาม ในปีงบประมาณ 2567 มีจำนวนผู้รับบริการและผู้เข้าร่วมกิจกรรม ประกอบด้วย ผู้รับบริการในระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ LRLS ผู้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ทั้งเชิงรับและเชิงรุก ผู้รับบริการและเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ผ่านสื่อออนไลน์ เป็นจำนวนผู้รับบริการทั้งสิ้น 182,404 คน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 167,370 คน คิดเป็นร้อยละของผู้รับบริการและผู้เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้จำนวน 349,780 คน วงเล็บเป้าหมายจำนวนผู้รับบริการ 12,391 คน ผู้ร่วมกิจกรรมจำนวน 4,632 คน รวม 17,023 คน องค์ประกอบที่ 7 ความพึงพอใจต่อการเข้ารับบริการ หรือเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ร้อยละความพึงพอใจต่อการเข้ารับบริการ หรือร่วมกิจกรรมในภาพรวมทุกด้านในระดับมากขึ้นไปร้อยละ 90 ในด้านต่างๆมีดังนี้ 1. การจัดพื้นที่บริการโซนต่างๆ 2. การจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ 3. การจัดวัสดุอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวก 4. การให้บริการสื่อการเรียนรู้ 5. การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ 6. การให้บริการของเจ้าหน้าที่ และ 7. ประโยชน์ที่ได้รับ โดยมีการออกแบบสอบถามเพื่อสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการแบบสุ่มจำนวนเป้าหมาย 145 คน โดยให้กรอกแบบสอบถามด้วยตนเอง แล้วจึงรวบรวมข้อมูลเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ต่อไป องค์ประกอบที่ 8 ภาคีเครือข่าย 8.1 การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในการจัดส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองมหาสารคาม มีการประสานส่งเสริมสนับสนุนภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ประกอบด้วย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและฝึกทักษะการเรียนรู้สำหรับผู้สูงวัยในชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสร้างสุขสนุกกับนิทานเคลื่อนที่สำหรับเด็กในชุมชน กิจกรรมชุมชนรักการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรม Book Delivery ส่งเสริมการอ่านณที่ว่าการอำเภอ สำนักงานคุมประพฤติบ้านหนังสือร้านเสริมสวย กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านหนังสือสนุกปลุกสมองสำหรับเด็กป่วยในโรงพยาบาลเป็นต้น โดยมีการจัดทำระบบฐานข้อมูลภาคีเครือข่ายที่เป็นปัจจุบัน และมีการยกย่องชมเชย เชิดชูเกียรติ ภาคีเครือข่ายที่มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ร่วมกับห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองมหาสารคาม 8.2 จำนวนภาคีเครือข่ายและประเภทของภาคีเครือข่าย ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองมหาสารคาม ได้จัดทำ MOU ร่วมกับภาคีเครือข่าย ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้จำนวน 8 ประเภทได้แก่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ในสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบล โรงเรียนประถมศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1 โรงเรียนประถมศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 โรงเรียนเทศบาลในสังกัด เทศบาลเมืองมหาสารคาม เรือนจำ ห้องสมุด ศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสท.อุบลราชธานี และศูนย์เกษตร มีภาคีเครือข่ายจำนวน 13 แห่งประกอบด้วย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านดินดำ อบต.เกิ้ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.ขาว ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.โคกก่อ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.หนองปิง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.แวงน่าง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.ท่าตูม โรงเรียนบ้านหนองแวงสวนกล้วย โรงเรียนบ้านเผารัฐประชาวิทยากร โรงเรียนบ้านดงน้อย โรงเรียนเทศบาลบ้านแมด เรือนจำจังหวัดมหาสารคาม ห้องสมุดศูนย์วิทยาบริการและชุมชนสัมพันธ์ มสท.อุบลราชธานี และศูนย์เกษตรท่าตูม จบการนำเสนอ ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ